สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้คลิป หยามหนู EP 1ครับ ถ้าหนูออกแต่เว้นมื้อนี้เสร็จเฮาครับ ถ้าบ่ได้ก็ต้องโทษเครื่องเสียงสาวน้อยครับ ดังโพดหนูบ่ออก ใส่เข้ามาใส่อยู่หน้าฮ้านหมอลำพี่น้องเอ้ย กลับมาหม่องดักหนูเฮาดีกว่าครับ โอ้ย ไปไหนแล้ว โอ้ย ย่างเร็วก็กระเดีย โอ้ ส่งคือบ่เนาะ เนาะ ว้าย มันบ่มี ครับ อยู่หม่องนี้มันใกล้สุดแล้วครับ แล้วก็รถไฟเฮาก็ติดนำเนาะ ปกติเนี่ย โอ้ย เอาแล่นออกไปใส่ข้างนอกก็ได้ครับ มาอยู่กลางฮ้านแล้ว ตาย หนูได้ที่ออกเปิดมาเนี่ย ตายซะด้วย โอ้ย กระบอกพรลงจากเรื่องละ โฟกัสครับ โอ้ ปาดน้ำหมอกลงไหลแล้วพี่น้อง เปียกไปแล้วไหม เปียกไปแล้วครับ เปียกไปแล้ว โอ้โห ยัง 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 ยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณเจ้าภาพหลักนะครับ
แยกกันแยกกันไปทั้งคนเดียวครับ
ทางฮ่องกงโลจิสติกส์ พร้อมกับพี่น้องชาวบ้านโตนน้อย ตำบลขอนแตก สังขลา ขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องนะครับ ทั่วโลกที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้นะครับ ก็ยังมีความสุขกับพวกเรา
ไอ้มาร์ค คู่นี่ด้วย
ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีกับนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หมอลำก็เล่นไป เอา คนมายามหนูก็มายามหนู โอ้ย ตาย <laughs> โอ้ย หนูได้หยอกแล้วพี่น้อง ผู้ใดย่างนำก้นอีกแล้วเนี่ย ตาย โอ้ย หมานบ่เนาะ มื้อนี้บ่ ต้องรอตอนหมอลำไอ้โศก ลุ้นอีกรอบ พอดนตรีเงียบปุ๊บ มีหวังครับ หนูมันหิวข้าว ตามการวางแผนของผมเนี่ย ผมคิดว่าหนูมันหิวข้าว มันต้องออกมาแท้ อ้าว สะบัดปันๆ มาแล้ว อีพ่อกูเอ้ย หนูใดไม่อ ออกมาเนี่ยดังมาเนี่ย อยู่คือเก่าครับ ไปต่อไป รุ่นเอาใจซอยกันพี่น้อง ได้เปิดอย่างดังกระดอกกระเดียเปิดซ้ำกรุงเทพนะพอดี หนูบ่ออกซ้ำ
แล่นบ่ บ่ครับ มันบ่มีหยังหล่อบ่วะ มันไม่ผัวแม่นบ่
มัน นี่ออกตอนตี 5
แม่มันออกยามเช้าเด้
ล้อ เออ
โอ้มันรู้มันออกยามเช้าเด้บ่ได้ออกหากิน
เออ โอ้ลัดธงมาก็มีพี่น้อง เอ้า คนมาเบิ่งมีฮอดลัดธงน้ามาทีเนี่ย โอ้มาได้หลายเส้นทางอันนี้ทางทงน้าเนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดเลย แสดงข้างหน้าเนี่ยผมว่าเต็มไปละเต็มไอ้ที่ผมถ่ายเบิ่งไอ้โรงเรียนน่ะอยู่ทั้งพุ่นครับ ที่ผมมาถ่ายเบิ่งเนี่ยอยู่ทั้งพี่ อันนี้พาไป มาเบิ่งยามของไอ้
โอ้เสียงดีแต่ว่าเย็น
โจโจ้กับไอ้หมากครับ
เธอคือบ่มาอ่านว่าเนาะ
ไอ้หมากกับนกคุมแต่ของผมอยู่ทั้งพูนเดี๋ยวผมเป็นรุ่นที่หลังมู คิดว่าน่าจะมีเฮ โอ้แต่เครื่องเสียงดังแบบนี้ผมว่าหนูโอ้น่าหียากครับ จากคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ